ก็สิมาเอาไอ้ข้ามคือกันบ่เดี๋ยวนี้
ซ้อมลำครับพี่น้องครับ
โอ้ยวันพระองค์สิว่าถามแล้วนั่งหน้าหน้าตะโดน โอ้ย เตรียมของมาหลายปานนี้ก็สิมาหาเอาเมียนี่ล่ะพระองค์อยากได้เมียนำเขาอยู่ดี
โอ้ยเอาหอดมือแข่งบังไฟให้ชนะค่อยว่ากันสนมในเมืองบ่อึดบ่อยากดอกเนาะ เอาละเอาละ ระวังเจ้าเมืองฟ้าแดดเจ้าเมืองเส้นแหงจุดบังไฟตามประเพณีกันแล้วกันล่ะเนาะ เอาสำหรับ เจ้าเมืองผาพงใส่ละเท้าผาแดงมานำบ่ล่ะ
กระหม่อมเองพระเจ้าค่ะ
โอ้นี่บ่เท้าผาแดง ว้าหน้าตาล้อเราตัวละเนาะ เอาถ้าจังสั่น เราขอท่าเท้าผาแดงก็แล้วกัน ถ้าบังไฟของเท้าผาแดงชนะบังไฟของเราได้ เราก็สิยกนางไอ ให้เป็นพระมเหสีเท้าผาแดงทันที ให้เป็นรางวัลเลยบ่พอ เราก็สิยกนางไอ ให้เป็นรางวัลเท้าผาแดงทันทีแต่ถ้าบังไฟเท้าผาแดงบ่ชนะเรา ถือว่าโมฆะนะ ก็แล้วถือว่าโมฆะก็แล้วกันนะเท้าผาแดง
ตกลงพระเจ้าค่ะ
เอาล่ำเลย
ผาแดงเอ้ยได้มาเห็นเมียอายไอ้คำนางน้อเมียพี่ หูบ่นอ หูบ่นอ ในหัวใจรวยนี่คิดน้ำเจ้าหรอกซ้ำใด ได้มาเห็นเมียอายไอ้คำนางน้อเมียพี่ หูบ่นอ หูบ่นอ ในหัวใจหน่วยนี่คิดน้ำเจ้าดอกซ้ำใด แต่หากเอาบ่ได้เก็บไว้ก่อนรอตอนไป ให้บังไฟของชายลองลอยสู่ถึงฟ้า สิพานางเมื่อกำผาพุงนั้นคักแน่ ให้บังไฟ ของพ่อของเงินแท้สุภาหาน แน่กะไทย ใส่เรื่อง เรื่องโอ้ย โอ้ย ละนา
เอาละทุกท่าน การแห่บั้งไฟมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้ว ให้ทุกคนเข้าไปพักผ่อนเด้อ มื้ออื่นจังเตรียมตัว มาจุดบั้งไฟตอนเช้าก็แล้วกัน ไปทุกคนเข้าไปพักผ่อนได้
บทนิทานกำลังจันการพันชัยสารบันกำลังจันกำลังเล กำลังเขียนจากโจก็เขียนให้ลายยาว เป็นลำเพลินได้แต่ยาว ได้แต่ยาวล้อเลียน หาบ่ลงดีๆว่ากัน ว่ากันในทาง แจ้ง แรงเรื่องเล่า ให้ทั้ง แจ้ง หาบ่ลงดีๆว่ากัน ให้ทั้ง
ไผได้นางไอ บังไฟเท้าผาแดงสู่พ่อของว่าได้เต่าผ้าห้านแตกกระจาย
มาแล้วมาแล้วพักคีมาแล้ว
จังพากันแยกง่ายกับเต่าดอกเมืองโต ไปเมืองไผ่เมืองมันแต่ในข้าวบุญ บัดนี้สมมุติว่าหลายเดือนมาใจพักขี้ยังบุญคือมีแนวมาดึงใส
อหย่างคะ
อยากไปหานางไอบุญบังไฟเตือนั้น
ครูไก่วางวันนี้มีศูนย์
คือได้บ่อิ่มตาสะแล
พอแล้วศูนย์หลายเทีย
พบกับพระพี่ทางเมืองบาดาลอีกฉากหนึ่งเลยครับ
โอ๊ย โอ๊ยเป็นไงศูนย์นะ แต่บ่เหตุกับผู้ให้อยู่
ละนับแต่บุญบังไฟแล้วคือมีแนวมาเอาจอง ละพังขี้เอ้ย คือมีอย่างมาต่อยต้องคิดน้ำน้องดอกไอคำ คือมีแนวตอกย้ำมีกำห่วงพลังมา เป็นสามีพัญญาชาติก่อนมาแต่ปังคุณ พังขี้นอนว่าบุญจนฝันเห็นแต่นางไอ ละมือนี้เด้อ พังขี้อดบ่ได้ชวนเอาเพื่อนเราสหาย บ่ว่าดีหรือให้รับขึ้นสู่ดอกหนึ่งคน คือไอคำนี้คือไอคำมีมนมาจองดึงให้ไปพอมาจองดึงให้ไป พอ
พังคีเอ้ยลดหุ่นในเด้อลูก เริ่มบวมแล้วเด้อพังคี
นี่นะคะนาคิน นับตั้งแต่มือพวกเขาได้แอบขึ้นไปชมความงามของนางไอตั้งแต่บุญบังไฟข้าวนั้น แต่ละมือแต่ละเว้น ภาพความงามของนางไอก็ยังตามมาหลอกมาหลอนเฮาตลอดเวลา ภาพความสวยความงามของนางยังติดตาติดใจเฮาอยู่ตลอดเวลาโอ้โหเป็นอย่างเฮาจึงคิดฮอดแต่เขาอยู่ตลอดเลย
เฮ้ยพังคี ถ้าเป็นจังซี่นะ อาการแบบนี้เขาตอบตัวเลยเลยว่าตัวนี้หลงฮักหลงมักพระธิดาไอ้คำเดียวแม่นบ่นาคิน
นี่แหละเขาว่าความฮักกับความคิดฮอดมันสิมานำกันเสมอ แต่ว่าโตสิเฮ็ดจังไดล่ะพังคี เฮาน่ะว่าสิส่วนหมู่โตสองตนนี่แอบลอยอีปูขึ้นไปชมความงามของนางไออีกจักเทื่อสำหรับว่า เอาถ้าเช่นนั้นพวกเขาก็มาเป่าไปเถอะเดี๋ยวปู่กับย่าเพิ่นสิมาพ้อ
แต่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 
ผู้ฟังเอ้ย นาข้าเห็นใจเพื่อนพังคีผู้คิดนำไอ้คำฟูนั้นธิดาท่านพ่อของ
เฮาสองตัวนี้พร้อมเป็นหมู่อยู่เคียงกาย เป็นสหายอยู่เคียงใจ ให้หัวพังคีทา เฮาทั้งสามมาเฝ้าเดินทางอย่าตายอยู่บ่ต้องให้ผู้หูมาไปทอน อย่าอยู่ดนไปเมืองคนโอ้ ยโอ้ย ละนา ไปกันเถอะ
พังคีเอ้ยลดเร็วเด้อลูกบวมแล้วเด้อลูกเด้อพังคี
โหลดอยู่
รถยังสแตกหลายว่าสั่น
ในตอนนั้นพังคีขึ้นเมื่อเมืองมนุษย์โลก